โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผม Catchannel ไทยไทยเกมนั่นเองนะคะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy ภาค 2 นะฮะ ซึ่งภาคหนึ่งเนี่ยผมก็ขอไม่เล่นแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ระบบเสียงมันเนี่ย คือเวลาฟ็อกซี่วิ่งมาใช่ไหม มันจะได้ยินเสียงแบบตึบตับตึบตับ แต่ตอนนี้มันไม่ได้ยินนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นอะไร โอเค เราจะไปเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งหรอกนะฮะ โอเค เราไปเล่นกันเลย ดูเกม โอเค เอ้ย เมาส์เป็นไร มาแล้ว นี่ไง เดี๋ยวขอปิดเสียงไอ้นี่ไปเลยนะ โอเค โอเค มาตรงนี้แล้วเรือกล้องวงจรปิด โอเค ตรงนี้มีหุ่นอยู่3ตัว <coughs> เอ้ย ขออภัยนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นห้องเก็บหุ่นแบบ <coughs> ขออภัย เป็นแบบหุ่นพังๆนะคะ ที่มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องจัดปาร์ตี้ ตรงนี้ก็เป็นห้องจัดปาร์ตี้ห้องหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นห้องจัดปาร์ตี้ โอเค ไม่มีอะไรผิดปกติ ส่วนตรงนี้เป็นห้องของ เฮ้ย หุ่นยนต์พังๆ มันควรจะไปอยู่ห้องที่8ไม่ใช่เหรอ โอเค ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องไขลาน โอเค เฮ้ย หายไปไหน <laughs> ตกใจหมดเลยหวัดดีวันนี้มันทำอะไรเนี่ย โอ้ยแล้วต้องทำไงมันบังหน้าจอหมดเลย <coughs> โอเค เฮ้ย ไอไก่ชิก้าหายไปไหนแล้วอะเอาหายไปแล้วเลยดิ เฮ้ย บอนนี่ ชิกะ ชิกะอยู่ไหน เดี๋ยวนะ ขอหาชิกะก่อน อู้นั่นไงมันอยู่ตรงนู้นเฮ้ย <coughs> ขออภัยนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะโหเฟรดดี้หายไปยัง โอเค น่าจะหายไปแล้ว โอเค มาดูกล้องต่อ ตรงนี้ ชิกะมันจะมุดท่อ ชิกะมันจะมุดท่อตรงนี้ เฮ้ยท่อแอร์ เนี่ย บอนนี่หายไปไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว เฮ้ยบอนนี่ อยู่ไหน นั่นนะมันมุดท่อแล้วมุดท่อแล้ว เดี๋ยว ห้องระบายอากาศ นี่ไง แล้วปากหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย ตาดำ โอ้ย เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย หายไปยังวะ เฮ้ย กล่องดนตรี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 อยู่ไหน กล่องดนตรีไขลานไขลานไขลาน ไขลานด่วนเลย โอ้บอนนี่ บอนนี่ โอเค ตอนนี้บอนนี่อยู่ในช่องระบายแอร์ หรือว่าท่อระบายอากาศ โอเค ชิกะ เฮ้ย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  เดี๋ยวนะ โอ้ชิกะกับบอนนี่ มันอยู่ด้วยกันเลยปะเป็นแฟนนะ ชิปเป่งและ ชิปเป่งและ เอ้ย เอ้ย ตอนนี้ตี 2แล้วใจเย็นๆนะ นี่ยังเป็นคืนแรกนะเนี่ยทำไมมันรู้สึกเหมือนมันโหดจังเลยวะ เฮ้ย ชีส มันมาแล้วเหรอ เสียงแอร์ตึกตับตึกตับเลย เฮ้ย อย่ามานะ ขอลดเสียงไว้ก่อนเลย โอ้ชิ บักเลย ชิบเป่งละเอ้า ทำไมมันบักอย่างเงี้ย ไม่นะ แล้วจะออกยังไงอะไอ้บอนนี่ เอ้ย ไม่นะ มันเป็นอะไรอะเฮ้ย บัก โอเคตอนนี้ผมก็ต้องมาอัดใหม่นะฮะ โอ้ย ไม่เป็นไร อัดใหม่ก็อัดใหม่ โอเค ไม่น่าเลย มึงอย่าบักอีกนะเนี่ยอู้ ตอนสวมหัวเฟดดี้ โอเค ห้องตรงนี้เป็นห้องแมงเกิล โอเคห้องบอลลูนบอย เด็กเปรถเนี่ย อะไร โอ้ตุ๊กตาเฟดดี้น่ารักจัง โอเคตรงนี้ห้อง อาหาร บอนนี่อีกแล้ว มันก็ชอบมาโผล่ที่ห้อง4นะครับ โอ้โห น่ารักอะ น่ารักแต่ว่านิสัยจริงๆมันโคตรโหด สักพักหนึ่งเดี๋ยวชิกะมันก็หาย โอ้ บอนนี่ ออกไปได้ไหมมันบังอ่ะมันบังออกไปดิเดี๋ยวส่องตาแตก นั่นไงชิกะว่าแล้ว เฮ้ย เอาอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันบั๊กเหรอ แล้ววันนี้หายไปไหน มันอยู่ห้องเดียวกัน มันอยู่ห้องเดียวกัน เฮ้ย เฮ้ยมันมุดแล้วมันมุด เหมือนมันเริ่มมุดแล้วอะ ชีส นั่นไง เอาขายร้านแป๊บ ขายร้านก่อน ความปลอดภัย โอเค เฮ้ย นั่นไงมันมุดแล้ว แก้มแดง ไอไก่ย่าง5 ดาว มันมุดแล้ว มันจะไม่ต้อง โอเค แล้วไอ้บอนนี่หายไปไหน โอเค โอ้ยบอนนี่ก็กำลังจะมุด โอ้ไม่นะ คิดเป่งแล้ว ทั้งบอนนี่ทั้งชิกะ เฮ้ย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  ว้าวชี ชี ชีฉันเกลียดแกไอชิกะ ชี ไอ้ลูกไก่เอ้ย โอ้ ปากไป โอเค โอเค หายไปยัง หายไปยัง หายไปแล้ว หายไปแล้ว หายไปแล้วใช่ไหม โอเค หายไปแล้ว โอเค บอนนี่อยู่ตอนนี้อยู่ในท่อระบายไอแอร์ หรือว่าท่อระบายอากาศ อู้ โอ้ย ตกใจว่ะ โอเค เดี๋ยวรอบอนนี่มันโผล่หน้ามาแบบ เราอย่าเพิ่งออกนะ เฮ้ยหลบตามันหลบตามัน เฮ้ยขอโทษที่ตบตา ขอโทษที่ตบตา เอ้ยนี่มันภาพ8 บิต ภาพ8 บิต โอเคชิกะ ชิกะ โอ้ย ไข่ลากไข่ ชิกะเอ้ย ชิกะ มันเกลียดแกมากเลย ยิ่งกับไอ้มาริโอเน็ตเนี่ย หัวเฟดดี้ก็ต้องใส่ไอ้มาริโอเน็ตก็ต้องไข ไอ้แม่ย้อย โอ้ยไอ้นี่ก็จะมุดท่ออีกแล้ว อ้อ ขออภัยในคำหยาบนะครับ เฮ้ย โอ้ย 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เดี๋ยวจะโอ้โห เกียร์ไปแล้ว เกียร์ไปแล้วจ้า ไอบอลนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิกะชิกะชิกะ กับบอนนี่ ไปเดี๋ยวเราไขลานแป๊บ เร็วๆรีบเลยด่วนเลย ก่อนที่บอนนี่มันจะมา โอ้ทำไมอ่ะ เฮ้ย กับบอนนี่กับไอชิกะ โห มืดขนาดนี้ หัวออก โอเค เฮ้ย ชิปเป่งละนั่นไงนั่นไง เร็วๆตี 3แล้ว เดี๋ยว โหหน้ามา หวัดดีไอบอนนี่ กระต่ายเน่า โอ้ มิกะ เฮ้ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย นิสัยมันไม่ค่อยน่ารักเลย เดี๋ยวจับตี จับกระทืบดีกว่า ตี 4แล้วเหลืออีกนาทีเดียวเฮ้ย2 นาทีดิ ไขลานมาริโอเน็ตแป๊บ มาริโอเน็ตไม่ก็พับเพชรไม่ก็ โอ้โหตัวตลก มีหลายชื่อแท้ เดี๋ยว นะ ชิกะเมื่อกี้มันอยู่ในท่อระบาย อากาศ ใช่ไหม โอ้ไอบอนนี่เป็นอะไรกับท่อมากไหม อย่าตายนะขอร้องแหละถ้าตายคือคลิปจบ ขอร้องแหละ ขอร้องแหละอย่าตายเถอะ มันขอละ ขอละ โอเค เกมสยองขวัญหรือว่าเกม อะไรเนี่ย เฮ้ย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  กล้องบัก เป็นอะไรกับท่อไหมวันนี้ ไขลานมาริโอเน็ตไอ้มาริโอเน็ตก็จะให้ไขลานตลอดเลย ตรงนี้ยังไม่เป็นไรนะ โอ้ yes yo yo yes โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าแต่ว่าไม่ได้มาเล่นเฟรดดี้แล้วนะกลัว